ในวันต่อมาทั้งสองได้ออกเดินทางต่อโดยมีเวอร์จิลเป็นคนขับ ระหว่างที่คีธนอนพัก เวอร์จิลที่รู้สึกร้อนจนทนไม่ไหวก็เลยเปิดแอร์ พอเขาเปิดเครื่องยนต์ก็ร้อนจนหยุดทำงานในทันที คีธตื่นขึ้นแล้วมาด่าเวอร์จิลทันทีว่าเขาทำบ้าอะไรกัน เวอร์จิลกล่าวขอโทษ และบอกว่าจะไปดูให้ว่าแถวนี้พอจะมีแหล่งน้ำไหม เขาเดินมาเรื่อยๆ จนมาเจอหินก้อนหนึ่งเข้า มันแปลกมาก เพราะตามปกติที่นี่ไม่ควรจะมีอะไรนอกจากทราย เขาเอามือปัดทรายออกแล้วพบว่านั่นไม่ใช่หินแต่ว่าเป็นทอง เวอร์จิลรีบเรียกคีธมาดูทองก้อนนั้น คีธก็บ่นว่าอย่าไร้สาระไปเลย ทองกลางทะเลทรายเนี่ยนะ เขาใช้ไฟแช็กจุดทดสอบทองก้อนนั้นให้เวอร์จิลดู ถ้าเป็นทองไฟจะทำอะไรมันไม่ได้ แต่ถ้าไม่ใช่ มันจะกลายเป็นสีดำ แต่เมื่อคีธเอาไฟไปจ่อมัน เขาก็ถึงกับช็อก เพราะมันไม่เป็นอะไรเลย นั่นหมายความว่ามันคือทองจริงๆ ทั้งสองรีบใช้พลั่วที่อยู่ในรถขุดทรายรอบๆออกในทันที ทองมันมีขนาดใหญ่มาก จนทั้งสองขยับมันไม่ได้ คีธใช้รถของเขาพยายามลากมันขึ้นมา แต่ไม่ว่าจะเร่งเครื่องขนาดไหน ทองก